สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ Toyota New Vios ปี 2014 ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ครับขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับด้วยเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ ครับหลังจากสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้แล้วนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับกุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังกดใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ immo นะครับ ทดสอบให้ดูก่อนนะครับ เสียบกุญแจบิด on นะครับ สังเกตนะครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจสีแดงนะครับ ที่กระพริบอยู่ตรงกลางจอตรงนี้นะครับ จะกระพริบตลอดนะครับ เนื่องจากติดระบบ immo นะครับ เวลาสตาร์ทก็ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immo นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวทดสอบสตาร์ทครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับรีเซ็ตระบบ immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจเก่าที่เคยหายนะครับ จะนำกลับมาสตาร์ทรถนำมากดรีโมทไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ กุญแจดอกนี้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบกุญแจครับ บิด on นะครับ สังเกตนะครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจสีแดงที่เคยกระพริบตรงกลางจอนะครับ ก็ดับลงเรียบร้อย ถ้าดับแบบนี้สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Toyota New Vios New Yaris รุ่นอื่นๆนะครับทำกุญแจรถหายนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 082-616-6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ส่วนตัวรูปแบบรีโมทนะครับ สามารถเลือกเป็นทรงแท้ศูนย์ตรงรุ่น หรือจะเป็นทรงแบบดีดพับ เก็บก้านกุญแจได้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นทรงพับนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ เปิดครับ ล็อกครับ เปิดครับ รีโมทก็เป็นระบบเดิมแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ